บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บัตรคนจนรอบใหม่ล่าสุดลืมรหัส จะใช้สิทธิ์ยังไง คลังเฉลยวิธีแก้แล้ว นายพรชัยธีรเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โฆษกกระทรวงการคลังระบุว่า เป็นวันแรกนะคะที่เริ่มใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือวันที่ หนึ่ง เมษายน บัตรคนจนรอบใหม่ล่าสุดโดยพบว่ามีผู้ใช้สิทธิ์บางส่วนที่ยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกสสำเร็จแล้ว แต่เมื่อไปใช้สิทธิ์ที่ร้านธงฟ้ากลับลืมรหัสส่วนบุคคล หรือต้องการเปลี่ยนรหัสพินที่เคยกำหนดไว้ในตอนการยืนยันตัวตน ซึ่งในกรณีดังกล่าว ผู้มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนสามารถแก้ไขได้ดังนี้ หนึ่ง หากต้องการเปลี่ยนรหัสพินใหม่ สามารถทำได้ที่สาขาธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารธกส ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นต้นไป โดยรหัสพินจะต้องไม่ซ้ำกับรหัสเดิมที่กำหนด สิบ ครั้งย้อนหลัง และต้องยืนยันตัวตนทุกครั้งที่เปลี่ยนรหัสพิน ซึ่งจะสามารถใช้สิทธิ์ได้หลังจากกำหนดรหัสพินใหม่ประมาณ สอง ชั่วโมง สอง ถ้ากดรหัสพินตามที่เคยกำหนดไว้ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนไม่ถูกต้องจำนวน สาม ครั้ง จะถูกระงับการใช้งานสำหรับสิทธิสวัสดิการที่ต้องใส่รหัสพิน ซึ่งมีผู้ใช้สิทธิ์นะคะ บัตรคนจนสามารถติดต่อขอทำการยืนยันตัวตนกำหนดรหัสพินใหม่ โดยต้องดำเนินการตามข้อที่ หนึ่ง สาม หากยืนยันตัวตนแล้ว แต่มีการเปลี่ยนบัตรประจำตัวประชาชน เนื่องจากบัตรประจำตัวประชาชนหมดอายุหรือสูญหาย จะต้องอายัดสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยตนเองผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ กับศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย ตามวันและเวลาของสาขาของธนาคารกรุงไทย ในวันจันทร์ถึงศุกร์ ระหว่างเวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยผู้มีสิทธิ์ต้องนำบัตรประจำตัวประชาชนใบใหม่ ไปติดต่อขอทำการยืนยันตัวตน เพื่อกำหนดรหัสพินใหม่ ส่วนความคืบหน้าของผู้ที่ผ่านเกณฑ์ตามโครงการที่ดำเนินการยืนยันตัวตนแล้ว โดยข้อมูลณวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา พบว่ามีผู้ผ่านเกณฑ์ยืนยันตัวตนสำเร็จจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง ล้านกว่าราย และจำนวนผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สิบสี่ ล้านกว่าราย และสำหรับจำนวนผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการณวันที่ ห้า เมษายน จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราย อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ผ่านเกณฑ์ที่ไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตน สามารถทำได้ภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติขอให้รีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ